สวยเนอะ
แถวหลังหน้าขาวจังเลย
บรรยากาศในห้องเรียนนะคะ
เอาลงไลฟ์อีเลยฮะไอ้เหี้ย
ไลฟ์สด
ทำอะไรนะ
ให้งานคู่นะ
เอาเพื่อนไปประจานอีกแล้ว
เดี๋ยวเรียนเหลืองานเดี่ยวแล้ว
สวัสดีค่ะ บรรยากาศในห้องเรียน
ทำไปทำไม
นักศึกษาพยาบาล
เดี๋ยว
อืม
กลายเป็นงาน
อันนี้ไง
มาสุเมะ what I do
ก็มีแค่นี้ของขวัญแต่มันต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมไง
เหรอแล้ว
ของคนอื่นอย่างเงี้ย เป็นข้อๆอย่างเงี้ย
มันมี อ้าวแล้วอ๋อแล้วทีนี้พ่อมันมีแค่12อันไม่ใช่เหรอ
เหี้ยน้อย
นี่ไง เยอะ
เยอะเหรอ
กลัวมาหมด
กูเอามาหมด
ทั้งห้อง
ทั้งห้องอะได้คนละอัน
แล้วไม่เห็นพี่มีเลยเฟอร์อลาสก้า
เอามันไม่มานี่ของกูทำไมมันสลิปมีมาแล้วไอ้เหี้ยน้อย
ก็ไม่รู้
เออเฟอร์อลาสก้า
ทิปทิปวิงก้าหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นัก
แล้วเดี๋ยวตูจะไปก๊อปเอาลง Facebook นะ ได้ลง YouTube
นักศึกษาพยาบาล
พยายาม
สันดานเป็ดเหี้ยน้อย
พยายามมา
เหี้ย
หน่อย
อะไรเชี่ย
เสีย นี่คือของโดบ
เออ
เป๊ปซี่นี่ขวดโคลา
ไอ้ทำไมไม่มีอ่ะ
โดไม่รู้ล้ม
แม่น้อย
ที่นี่บำรุง โดไม่รู้ล้ม โดดแล้วล้ม
โดน
เหี้ยน้อย
สุด
เรียนอะไรป้า อธิบายสิ
อันนี้เรียนเกี่ยวกับโรคจิตค่ะ
ซึ่งป้าเป็นโรคจิต
ซึ่งก็ล่ำๆมาแล้วเริ่มกันหมด วันนี้ยาไม่เรียนยาเรียนยานี่โคตรยากเลยต้องรู้จักตับไตไส้พุง เออแค่ภาษาไทยก็ไม่เข้าใจอยู่แล้วภาษาสวีเดนยิ่ง
มึงยังประจานมึงยังจะประจานกูอีกนะผัวกูยิ่งบอกว่ากูป่วยอยู่
ก็ป่วยไงก็มาหลับในห้องไงคะ
สาธิตซิเวลาครูสอนเราทำอะไร
เออ
อาชิถาเวลาครูสอนทำอะไร เอาลิปสติกมาทา
เออ
ทาลิปสติกไงคะ
เออ เวลานั่งเรียนก็แต่งหน้าไป
ปาก ตาก็ดำปากก็เขียว
ปาก ปากสวยทุกคน ไม่ได้นะลิปแท่งเดียวนี่ใช้ทั้งห้อง
เดี๋ยวก็ได้ปากเจอกัน เขาทำอย่างนี้ค่ะ
สีไม่สวย เอาสีลิปยายอสิ
อ้าว ไม่เอานี่ของน่ากลัว
ขวัญไอ้แล้วก็หมายความว่าทุกคนก็ได้ไม่เหมือนกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะได้คนละเรื่อง ครูให้งานแล้วก็ครูก็ไปแล้วนักเรียนก็กลับกันเกือบหมดแล้วเหลือพวกขยันหน่อยเมาส์มอยอย่างเดียว งานการไม่ทำ
ขยันเมาส์มอย แว่นใครอ่ะ อันนี้
เหมือนจะแว่นแกเลยนะ
แน่
เอาให้มันเข้ากล้องมั่ง
แว่นเจ้แว่นเจ้ อืม
สวัสดีค่ะ
มันเจ๊ทิพย์ไง
แว่นเจ๊ทิพย์สวยไหม
อ่า สวย
ไหนอยู่ไหนวะหลุดแล้ว
สองข้างสองข้าง
กุจีป่ะ
กุชชี่
หาไม่เจอว่ะกุจี
กุจี้กุจี้กุจี้
อันนี้แว่นกุจีของพี่ทิพย์ซึ่งใส่หน้า
อืม
เอาออนยังไม่ได้โชว์กระเป๋า
ใช่กระเป๋าก็กุจี้
เกส
เอลเกรส
เกสมาดามอ
มาดามอ
หมาดำอ
สะสมกระเป๋าอย่างเดียว
เอ้าพี่น้อยเซนลิฟอยู่ไหนหาไม่เจอแล้ว
อืม สวัสดีค่ะ
อยากทำแต่ทำไม่เป็น
อันนี้